สวัสดีค่ะกระซิบบอกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองนะคะ คันนี้เป็นรถกระบะ Isuzu D-Max ค่ะ ปี ศูนย์สี่ นะคะ เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี ค่ะ ทางผู้ขายได้ลงราคาไว้นะคะ เพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ถือว่าถูกมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะมีเอกสารครบด้วยค่ะ กระจกไฟฟ้าเบาะหนังเบรก เอ บี เอส แอร์เย็นสีสันดูดีตลอดทั้งคันนะคะ แม็กหล่อครบชุดค่ะ ดูจากรูปเบื้องต้นนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ขออภัยค่ะ ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ โช๊คแต่งแกน ยี่สิบ มิล สี่ต้น ช่วงล่างดีค่ะ ไม่มีเสียงดัง เครื่องยนต์รีแมปมาแล้วนะคะ เอกสารมีครบภาษีไม่ขาด เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตามสภาพนะคะ สนใจนัดดูรถด้วยตนเองค่ะ ควรติดต่อนัดหมายล่วงหน้าและไปดูด้วยตนเอง ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรงค่ะ ติดต่อโทรหาผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เพื่อคุยรายละเอียดกันโดยตรง แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ